หัวมันดกสวยพี่น้อง เมื่อนี้ก็มากัน ประมาณหกสิบคนพี่น้องครับผมแต่แยกกันเป็นสองกลุ่มนะครับเนาะครับผม สองกลุ่ม มันสีเหลืองครับผมแต่ว่าเนื้อ เปลือกเปลือกเปลือกแดงพี่น้องเนาะครับผมเป็นรถเกษตรฟาร์มถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นมันสีเหลืองพันธุ์นี้นะครับเนาะครับผม นี่ครับผม เนื้อมันจะเป็นสีเหลืองครับผม ข้างในจะเป็นสีเหลืองแต่เปลือกนอกก็เป็นสีแดงคือเก่านะครับเนาะครับ แก้วแดง หลายไร่ครับผมมื้อนี้ก็ เก็บอาจสิบ่ได้หลายครับผมอาจสิบ่เก็บหลายเนาะพี่น้องเนาะครับ น่าจะเก็บประมาณสัก นี่ครับผมปักแบบนั้นนะครับผมที่ ใส่มัน น่าจะเก็บประมาณสักหนึ่งพันปักเนาะ ให้เป็นได้สองสองเที่ยวนะครับเนาะครับผมสองรถ เดี๋ยวก็มีรถมารับครับผมเดี๋ยวก็มีรถมารับครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปักหนึ่งก็จะใส่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมโอ้ยแบบนี้พอดีเลยครับผมหัวมันขนาดนี้ได้ราคาดีครับผม ราคาดี ราคาแพงนะครับเนาะครับผม แต่ถ้าเป็นหัวใหญ่อะไรก็ราคาบ่ดีเลยพี่น้องหัวมันครับผม ถ้าเป็นหัวใหญ่เกินก็ราคาไม่ดี ราคาตกอีกเกตนะครับเนาะครับผม ถ้าได้ขนาดนี้หมดนี่พี่น้องนะครับผม เนี่ยครับผมกำลังดีเลยครับผมขนาดนี้ราคาพุ่งเลยครับผมราคาดี ครับผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะครับผม ป่ามันใหญ่ครับผมป่ามันหลายร้อยไร่เนาะครับเนาะครับผม บรรยากาศรอบๆที่ทำงานนะครับเนาะครับผมเขียวๆนั่นกับเต็มครับผมเป็นป่ามันป่า ว่าโซนนี้สิปลูกแต่มันแก้วนะครับเนาะครับผมมันแก้วแดงครับผม อากาศดีครับผมวันนี้ทำงานไม่ร้อนแล้วนะครับเนาะครับผมอากาศหนาวแล้วครับผม ก็ขอบคุณนะครับเด้อครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะครับผม ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผม ขอบคุณจากใจจริงของไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมที่ติดตามรับชม คลิปมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะครับผม หัวมันนี่ดกบ่อยว่าพี่น้องครับผม สังเกตดูครับผม หัวสวยมาก เบิ่งแต่ละเงาละเงาเนาะพี่น้องเนาะครับผม สวยงาม ครับผมเป็นกล่องแล้วครับผม แต่ละเงาแต่ละจุกนี่ มันดกเนาะพี่น้องเนาะครับผมสังเกตหัวใหญ่ๆครับผม หัวใหญ่มากครับผม หัวสมบูรณ์ อันนี้เขาเรียกว่าโฮบักนะครับเนาะครับผมพันธุ์โฮบักครับผมลูกกลมๆเนื้อเหลืองโฮบัก โฮบักนะครับเนาะครับผมเกาหลีเรียกว่ามันพันธุ์นี้เป็นโคโคมาโฮบักโคโคมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณจากใจจริงเนาะครับนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ไพโรจน์เกษตรฟาร์มต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม